สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับราคายางก้อนถ้วยพื้นที่จังหวัดเลยครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ราคายางก้อนถ้วยในพื้นที่ก็มีการปรับลดตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าคิดเป็นเงิน ก็ประมาณ สองถึงสาม บาทนะครับ ราคาหน้าลานก็ลงมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทถึง สามสิบเอ็ด บาทอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ รวมกลุ่มพักคืน อยู่ระหว่างราคา สามสิบสามถึงสามสิบสี่ บาท อาจจะมากบ้างน้อยบ้างกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ที่สำคัญนะครับ สัปดาห์ที่แล้วในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีการ kick off หรือว่าการส่งมอบยางในครั้งแรกนะครับ ยางก้อนถ้วยที่ผ่านมาตรฐาน การจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนนะครับ ตามมาตรฐานสากล ซึ่งดำเนินการโดย สหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัดนะครับ ร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดเลย ส่งมอบยาง ชุดแรกนะครับ เป็นครั้งแรกของจังหวัดเลยครับ โดย มีการเปิดงานครับ ท่านประธานในพิธีคือท่านผอ.การยางแห่งประเทศไทยเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนครับ ผอ.ธรรมนินสุวรรณครับ ให้เกียรติมาเปิดงานในพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ ก็เป็น สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นภายใต้การส่งเสริมสนับสนุนของภาครัฐนะครับ ร่วมกับสถาบันเกษตรกร และบริษัทเอกชนผู้ซื้อนะครับ ซึ่งราคาที่ได้ ก็เป็นราคาที่น่าพอใจนะครับ ก็คือ ราคาประกาศของกยทนะครับ บวกด้วย ราคาพรีเมียมก็คือว่าราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สามบาทนะครับของน้ำหนักแห้ง ก็เป็นการช่วยยกระดับสินค้า ประเภทยางก้อนถ้วยยางพารานะครับ ในพื้นที่จังหวัดเลย ทีนี้ผลที่ได้ก็คือว่าทางสถาบันเกษตรกรก็จะมีความเข้มแข็งนะครับ สามารถที่จะ จัดซื้อหรือว่าให้ราคาของสมาชิกได้เพิ่มขึ้นมากกว่าท้องตลาดตามความเหมาะสมครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ในครั้งหน้า สวัสดีครับ